มีหลายคนถามเข้ามานะครับผมว่าผมใช้คีย์บอร์ดหรือว่าใช้จอยเล่น ผมใช้จอยเล่นนะครับผมเป็นจอย Xbox One นะครับผมเป็นตัวนี้ พ่วงมาถึงคำถามต่อมาก็คือซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่ ผมซื้อตอนนั้นราคาประมาณ 1,900 ถึง 2,000 นี่แหละครับผมราคามาตรฐานของจอย PS4 Xbox อะนะซื้อที่ไหน ตอนนั้นผมซื้อที่จำชื่อร้านไม่ได้ครับผมซื้อที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแต่จริงๆอะร้านที่ผมไปซื้ออะก็คือร้านขายแผ่น PS4 ร้านขายเกมคอนโซลทั่วไปเลยเดินเข้าไปบอกว่าพี่เอาจอย Xbox One อันหนึ่งคุณก็จะได้จอยมาแบบนี้1อันสายเนี่ยคุณต้องไปซื้อแยกเอาเองนะครับผมเพราะว่าจอยอะมันไม่ได้แถมมาให้นะครับถามว่าทำไมเขาถึงไม่แถมสายมาให้นะครับผมเพราะว่าจอยอ่ะมันเป็นของ Xbox One และ Xbox One อ่ะมันไม่จำเป็นต้องเสียบสายเล่นนะครับผมมันสามารถใส่ถ่านแล้วก็เชื่อมกับ Xbox ได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปหาซื้อสายเองนะครับผมซึ่งสายที่ผมใช้อยู่นี่ก็จะเป็นสายของ Razer นะครับเป็นสายหูฟังผมนี่แหละสายไว้ชาร์จแบตหูฟังนะครับผมก็ขี้เกียจเสียบหลายเส้นมันรูเดียวกันผมก็เลยดึงมาเสียบหูฟังได้ดึงมาเสียบจอยได้นี่คือจอยที่ผมใช้นะครับผมแต่ว่าประเด็นหลักของวันนี้นะครับผมก็คือถ้าไม่มีจอยล่ะเล่นด้วยคีย์บอร์ดได้ไหมคำตอบคือเล่นได้ 100% ครับผมส่วนเล่นกับคีย์บอร์ดกับเล่นกับจอยอันไหนมันกว่ากันผมก็น่าจะแล้วแต่คนชอบนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น Need for Speed Heat ด้วยคีย์บอร์ดกันนะครับผมเดี๋ยวมีคำถามอีกนะครับผมว่าผมใช้คีย์บอร์ดอะไรผมใช้เป็น Razer Black Widow Lite นะครับผม นี่เป็นตัวเล็กไม่มีตัวเลขนะครับผมประหยัดเนื้อที่แต่ว่าลำบากชิบหายเลยก่อนที่เราจะไปเล่นกันเนี่ยเดี๋ยวเราแต่งกันก่อนนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะเอา EK9 คันนี้ไปขับนะครับ ผมก็ทำการดัดแปลงมันให้กลับมาเป็นรถเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราจัดเต็มครับผมผมมีเงินอยู่ 280,000 ฟาร์มมาเพื่อ Engine V8 ของคันนี้เลยครับ นี่ เครื่องเดิมเป็นเครื่อง i4 นะครับแต่ว่าเราจะใส่ V8 ลงไปแทน เราจะเอาให้สุดครับผม เอา V8 มาลง EK9 คงไม่โดนด่าหรอกเนาะ Ultimate Plus ทุกชิ้นนะครับจัดไปชิบหายแล้วตังค์ไม่พอ อ่ะผมขายของนิดนึงเอาเงินขึ้นมาหน่อยนะครับเดี๋ยวตังค์ไม่พอ Cooling เราใส่ Ultimate Plus ไปเลย ในตัดนี่รู้สึกจะมีอยู่Suspension เนี่ยผมใส่เป็น track แล้วกันนะครับผม ไม่มีเลยเหรอวะ ให้ตายเถอะนี่ผมจนของแต่งขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยชิบหายตังหมด ผมลืมไปว่าผมจะไปเบิกของแต่งทำไมในเมื่อก็แค่ไปถอดของแต่งจากคันอื่นมาก็จบแล้วตอนนี้อีเหลืองเรา400 บวกเป็นที่เรียบร้อยนะครับยินดีด้วยปรบมือปรบมืออ้าวลดเฉย อ๋อนี่5 speed นี่7 speed ทำไม5 speed อ๋อ5 speed อัตราเร่งจะดีกว่า เดี๋ยวเราลองใส่7 speed ไปก่อนแล้วกันนะครับเรามีตัวเลือกจำกัดนะครับผมในการแต่งรถคันนี้ ตอนนี้เราก็แต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับฟังเสียงกันหน่อย โอ้ยเสียงยังดุ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ มาเราจะเอาออกไปขับกันอย่าเพิ่ง ทำเสียงก่อน ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้ฟัง สวยงามเรียบร้อยไปเราจะออกกลางวันกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปกลางคืนกัน เรามาตอบคำถามกันอีกคำถามหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือบางคนที่ขับยังไงก็ไม่ถึง300สักทีนะครับให้มาดูตรงนี้ครับผมมาที่ setting ของเกมนะครับแล้วก็ไปที่ unit ตรงนี้นะครับให้ปรับเป็นเมตรซะนะครับมันก็จะเป็นกิโลเมตร
Making sure you're okay.
นั่นเอง นะครับผม
We got a job to do, remember?
อันนี้คือการเล่นด้วยคีย์บอร์ดนะครับผม โอเค ผมไม่ถนัดใช้เมนูด้วยคีย์บอร์ดนะคีย์บอร์ดหมดอะไรล่ะ เราจะมาลองกับสนามใกล้บ้านก่อนครับผมจะไหวปะวะไหวแหละเนาะ ไม่ต้องมาก็ได้ผมจำทางได้อยู่ จุดฟาร์มเราเอง กดอะไรใช้ในตัดเอ่ย อันนี้เบรกอ๋อในตัด control โอเค โอ้อย่างแรง สนามนี้เนี่ยจะเน้นไปทางตรงนิดนึงนะครับแล้วก็มีโค้งนิดหน่อย ใครเคยเล่นก็จะรู้นะครับสำหรับใครไม่เคยเล่นเนี่ยจะบอกว่ามันอาจจะยังไม่ได้ทดสอบการใช้คีย์บอร์ดเล่นสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าทางมันตรงเยอะ แต่รถเราสวยมาก ผมว่านะความคิดผมนะผมอาจจะใช้คีย์บอร์ดเล่นเก่งกว่าจอยก็ได้นะครับผมเพราะว่าผมโตมากับการใช้คีย์บอร์ดเล่นเกมรถแข่งนะครับ ตั้งแต่สมัยเลซิตี้ครับ <laughs> ไป แล้วอย่าลืมว่าใน GTA เราก็ใช้คีย์บอร์ดในการขับรถนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะขับรถได้เก่งกว่าใช้จอยก็เป็นได้ เยอะเยอะเยอะ เราไม่ได้จูนรถเราไม่ได้จูนรถมาจูนปุ่มไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้เราอยู่ที่5นะครับอุ้ย อันที่จริงรถเราอ่ะตามมันไม่ทันนะครับเพราะว่า map มัน400รถเราแค่380แต่ว่าเราจะพยายามขับตามมันให้ทันนั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ที่2เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม มา Don't stop me now we are the champion we will rock you เอาอะไรเนี่ยเบรกทำไมครับแม็กลาเรนฮะ โอ้โห EK9 แวะวัดกับแม็กลาเรน เดี๋ยวทางตรงหน้าเจอกันเดี๋ยวเราเก็บในใต้ก่อนแป๊บนึง ชะลอหน่อยชะลอหน่อยโอเค เราแซงแม็กลาเรนแล้วอยู่ที่1เป็นที่เรียบร้อยอัดในตัดหนี ความเร็วขึ้นมา300ยิงอีก350เบรกหน่อยเบรกหน่อยอร่อยแน่เบรกหน่อยโอเค มันดูข้างหลังยังไงวะอ๋อโอเคกดนี่ได้เฮ้ย ไม่ชินไม่ชินเดี๋ยวขอชินก่อนเราจะชินแค่การบังคับรถแค่นั้นอย่างอื่นเมนูอะไรไม่เคยชินทั้งนั้น โอเคเบาหน่อยเบาหน่อยเบาหน่อย ระวังมันแซงระวังมันแซง นี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย 72% น่าจะรอบสุดท้ายนะครับอันนี้ เบรกเบรกเบรก ชะลอหน่อยเอ้ยมีคนอยู่ข้างหน้าเราจะนอกรอบมันแล้วอาจจะตัดไป ขอนอกรอบสักคนเถอะนะ รุ่นอะไรครับเนี่ยโอ้โหแลมโบกินี่อยากเกิดมาเป็นกระทิงเลยนะ โอ้โห ไม่ได้แดก ไป ท่าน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 ผิดเกม เราได้เงินมา 50,000 แล้วครับผม ก็ใช้เวลาในการฟาร์มไม่นานแล้วก็เดี๋ยวเราก็มีตังค์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกับสนามที่มันแบบว่าคดเคี้ยวงดเงี้ยวซะหน่อยครับผมอันนี้เลยแล้วกันน่าจะ work อยากจะแวะซ่อมรถมากเลยอ่ะแบบรถเลอะรถไม่สวยอ่ะ รถมีบาดแผล ผมขออนุญาตทุกคนนะครับผมตั้งปุ่มแป๊บหนึ่งผมอยากจะใช้ปุ่ม shift เป็นปุ่ม ในตัดครับผมทุกอย่างก็ทิ้งไว้เหมือนเดิมนะครับ save ครับผม ไหนลองซิโอเค ผมว่าผมถนัดใช้ในตัดเป็นปุ่ม shift มากกว่านะครับผมสำหรับใครที่ถนัดปุ่มไหนแล้วก็ ผมก็แนะนำให้ทุกคนน่ะเซตปุ่มตามที่ตัวเองถนัดนะครับผมไม่ต้องไปทำตามเกมมันหรอก นะครับบางเกมเราถนัดใช้ปุ่ม F บ่อยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเกมมันดันให้เรากดปุ่ม E เงี้ยโคตรรำคาญเลยใช่ไหม E กับ F เนี่ยบางเกมแม่งสลับกันผมก็ตั้งเป็นปุ่ม E ของผมประจำอ่ะ ไหนวะนี่เหรอ โอเคอยู่นี่ครับ ไลลี่ กด E เนี่ยรถเรามีบาดแผลรถเราไม่สวยครับทุกคน แต่ว่ามันก็ยังเท่อยู่นะครับเย็ดเคถือโรนินเฮ้ย โอ้ เชี่ยตากล้องถือโรนิน เฟี้ยวจัด คลิปเลยมาเราจะมาดูฝีมือกันครับ ไป <coughs> ชื่อแจ๊สแต่ขับ BM นี่ รู้จักเปล่า rapbeer May the first be with me รู้จักเปล่าคาร์ลอส คาร์ลอสจิวอยู่ไหน โอ้ คาร์ลอสไปแอบแข่งรถกับกูเฉยเลยแล้วใครช่วยจิวอยู่ตอนเนี้ยโอ้ยคาร์ลอสมันโหดจังวะ เออาชนเออาชนโอ้โหเหมือนในเกม Resident Evil เลย ไป เนี่ยเห็นไหมครับ ชิวๆ เฮ้ยผมว่าผมเฮ้ยเจน มาใครเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ กูว่าเดี๋ยวมีโบมีเจนมาแน่เลยเนี่ยเจนมาแล้วเดี๋ยวโบมาด้วย ซ้ายครับ เราห่างกับเจนอยู่30 เมตรนะครับผมไม่อยาก cover เป็นโบอย่ามายุ่งกับกู <laughs> ผมไม่ได้ว่าอะไรนะเพลงเขาสนุกดีผมยังนั่งฟังทั้งคืนเลยวันนั้นนะ <laughs> มา กว่าจะหนีอีเจนอีนุ่นอีโบได้โอ้โหทั้งคืน แทบจะเก็บไปฝัน แต่ดีนะมีมานานแล้ว <laughs> ใครมีมีมอะไรสนุกสนุกตลกตลกก็ส่งมาให้ผมได้นะครับผมชอบนั่งเสพมีมเป็นประจำ ทุกวี่ทุกวันไปถ้าผมไม่ได้เสพมีมผมจะเป็นบ้าตายนะครับผมเรียกว่าเสพติดมีมไปแล้ว บางทีเอ้ยเลย ยังได้อยู่ จะบอกว่าอะไรวะเมื่อกี้ลืมเลย อ๋อบางทีตื่นมาเนี่ยต้องเข้า Facebook เลื่อนหามีมดูก่อนนะครับไม่งั้นไม่ลุก <laughs> ไป อัดแต่ใต้เข้าไป จะสังเกตว่าผมเนี่ยจะ เลี้ยวหลุดโค้งบ่อยมากเลยแล้วผมรำคาญผมมากเลย เดี๋ยวคลิปหน้าผมต้องหาอะไรมาจัดการกับผมแล้ว ผมรู้สึกว่าผมจะเลี้ยวช้ากว่าโค้งไปสักเล็กน้อยนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะผมเพิ่งจะไป อัดคลิปเกม Weed Farmer มาหรือเปล่านะครับแต่ไม่น่าเกี่ยวหรอกผมว่า น่าจะเป็นเพราะว่าผมเคยชินกับการแบบถึงโค้งแล้วค่อยเลี้ยวในเกมอื่นอะไรเงี้ย แต่ก็ถือว่าการใช้คีย์บอร์ดขับเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะครับมันก็เนี่ยผมก็เล่นได้ปกติเล่นง่ายด้วย ผมแทบจะถนัดคีย์บอร์ดขับมากกว่าด้วยซ้ำแต่ด้วยความเคยชินในการใช้จอยบังคับเมนูอ่ะผมก็เลยเลือกใช้จอยมากกว่านะครับ ไป ที่หนึ่งครับผม We are the champion don't stop me now we will rock you โอเคผมว่าผมไม่ไปขับกลางคืนแล้วดีกว่านะครับผมตอนนี้มันก็จะเช้าแล้วนะครับขออนุญาตไปพักผ่อนสักเล็กน้อยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ไว้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากดูคลิปแบบนี้ต่อก็กด Subscribe ไว้นะครับผมถ้าใครสนใจแว่นที่ใส่สบายแล้วก็ถนอมสายตานะครับใส่กับหูฟังแล้วไม่เจ็บหูแน่นอนนะครับผมก็ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับผมแถมช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับผมก็คือซื้อแว่นแถมแมสนะครับผมถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าช่วงโควิดเราก็ต้องดูแลตัวเองนะครับแม้เป็นสิ่งที่สำคัญในการใช้ชีวิตประจำวันมากๆสำหรับคนที่ออกไปข้างนอกนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ